สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ตุ๊กตาจ้า คลิปนี้ตุ๊กตาจะพามาเบิงบรรยากาศการจัดงานลอยกระทงอยู่ที่บึงบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ชมบรรยากาศแสงสีไฟประดับตกแต่งงานวันลอยกระทงจ้า สองข้างทางเข้ามาในงานนี่ก็สิมีกระทงขายอยู่ทั้งสองข้างทางเลยเด้อจ้า ไฟประดับตกแต่งก็งามงาม คนหลายหลาย ย่างต่อแถวกันอยู่ว่าซั้น
อืม
แนวอยู่แนวกินก็มีจ้า ขายดิบขายดีทุกร้านเลยจ้า บางร้านขายเบิดแล้วก็มีพู้นน่ะ ร้านขนมปังร้านทางขวามือนี่ขายเบิดแล้ว
ถ้าแม่นเอาเอางานมาจัดแถวนี้ บอกบ่ได้เลย
กระทงก็มีแต่อันงามงาม กระทงรูปพญานาคก็มีจ้า
อืม ย่างเบิ่งก่อน
งามอีหลีล่ะ
คนหลายคักเด้อนี่
เมียคนรักเมีย
ข้ามมาฝั่งทางน้ำสิมีการประกวดกระทงเด้อจ้า สิมีการเฮ็ดกระทงมาประกวดกันจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งการประกวดกระทงเด้อ มาติชมช่วยกันเด้อจ้าว่ากระทงอันใดงาม อันใดบ่งาม อันใดเป็นตาได้รางวัล
บัวหลวงไง
อันนี้สวยสวยตุ๊กตามักอันนี้ ความคิดสร้างสรรค์ดี เป็นการเอาสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอมา มาเฮ็ดเป็นกระทง
ก็ใส่ให้มันสว่างเฉยๆไง ถ่ายรูปจะได้สวยๆ
ได้กระทงแล้วไปลอยกระทงกันจ้า
เอาคู่นั่นดิ
อ่าไปลอยนู่นแหละแม่
มาอธิษฐานนำกันเด้อจ้า
ลอย
ยับอีก
ลอยไกลไกล
ยับมึงมึงเด็ด
ไปอีก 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 มันมีอันนั้นเนาะ
บ่มึงต้องทำความสะอาด
มันมีอั่น บ่แม่นมันมีอั่น หญ้าน้ำ หญ้าในน้ำมันเลยบ่ค่อยไป
จังบึงคือจังตาบ่ใหญ่นี่ปลาสบาย
ไปจ้า ลอยกระทงแล้วแล้วก็กลับออกมาหาแนวกินเนาะ
ครับผม
ลอยกระทงเสร็จแล้วเดินกลับออกมาหาของกินค่ะ
ข้าวโพดขายบ่ทัน
ของกินขายดีคักจ้า
อืม
ร้านใดก็เบิด ร้านใดก็เบิดล่ะ
มาทางพี่ มาทางพี่ มาทางพี่
เอาอย่าไปซื้อไปซื้อกูสิไปโอ้